Meteor สามห้าศูนย์ เซลล่าครับ ปี สองพันยี่สิบเอ็ด เลขไมล์ห้าหมื่นกิโลเมตรแท้เป็นรถใช้มือเดียวมาชมครับ มาฮะเลขไมล์คันนี้วิ่งมา ห้าหมื่นเจ็ดพันสี่ร้อยเจ็ดสิบสอง กิโลเมตรแท้ครับเรามีเลขไมล์จากบ้านลูกค้าให้ดูทุกคันครับจอเดินไมล์สวยใสเหมือนใหม่ฟังก์ชันการใช้งานสามารถใช้ได้ครบทุกฟังก์ชันกุญแจครบสองดอกครับมาฮะแผงข้างบนเดิมสวยครับตู้ตาแฮนด์เดิมแฮนด์เดิมสวยครับถ้าไม่มีคราบสนิมเลยประกับไฟฟ้าเดิมนะฮะนี่ฮะตัวสอนมีเรือนเรือนรางบ้างเล็กน้อยตามการใช้งานครับมือคลัตช์มือเบรกเดิมนะฮะไม่คดไม่งอกระปุกมันเบรกไม่มีรั่วซึมครับประกับคันเร่งตัวสอนนะครับไม่มีเรือนรางนะฮะชุดสีถังเดิมสวยฝาถังสวยไม่มีคราบสนิมตัวถังมีเพียงรอยขนแมวไม่มีบุบลักยิ้มนะฮะเบาะนั่งเบาะซ้อนครับคันนี้ครับต้องบอกว่าเบาะนั่งเดิมนะครับไม่มีขาดไม่มีรูคันนี้เบาะซ้อนนะครับเป็นอุปกรณ์เสริมครับมีขาดเล็กน้อยตามการใช้งานมีพนักพิงด้านหลังมีนวมมาพร้อมครับพร้อมกับชุด rack ด้านท้ายเป็นสเลดที่สำคัญครับมาพร้อมกับกล่องข้างแต่งนะครับพร้อมกับ rack แบบตรงรุ่นเลยไม่พอฮะด้านหน้าคันนี้มาพร้อมกับชิวหน้าแต่งขนาดใหญ่นะครับมาฮะโคมไฟหน้าเดิมสวยครับมีเพียงรอย หินบ้างเล็กน้อยตามการใช้งานครับมาครับบังโคลนหน้าเดิมนะครับเป็นสีเดิมไม่มีรอยขีดข่วนแตกร้าวที่สำคัญยางหน้าคันนี้เบิกใหม่สภาพอยู่ที่ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะฮะ ขอบล้อด้านหน้าครับเป็นสีเดิมครับไม่มีถลอกไม่มีดุ้งครับจานเบรกด้านหน้าเป็นร่องเพียงเล็กน้อยเท่านั้นนะครับมาพร้อมกับระบบเบรก เอ บี เอส ครับกระบอกโช้คสวยไม่มีรอยขันนะครับไม่มีรอยหินคาลิปเปอร์เดิมครับไร้ริ้วรอยครับคันนี้มาดูครับคันนี้มาพร้อมชุด crash bar ด้านหน้าแต่งนะครับตัวการกระแทกด้านหน้าครับต้องบอกว่าอยู่ในสภาพสวยครับไม่มีรอยบุบกระแทกด้านหน้าหรือด้านข้างนะฮะไม่มามามาต่อครับนี่ครับฝาวาล์วสวย ไม่มีรั่วซึมนะคราบกาวคลิปเครื่องเดิมสีเดิมครับไม่มีผุไม่มีพองแน่นอนครับแข้งเครื่องด้านขวาไม่มีรอยล้มแล้วก็ล้มแปะพักเท้าด้านขวาครับยางเต็มๆฮะขาเบรกหลังคันนี้ไม่คดไม่งอคันนี้ ยังคงเป็นท่อเดิมครับมาฟังเสียงท่อคันนี้กันครับ นี่ครับรอบเดินเบานิ่งอัตราเร่ง นี่ครับอัตราเร่งดีครับขึ้นเร็วลงเร็ว รอบเครื่องยนต์คันนี้ครับเดินเรียบนะครับไม่มีสะดุดเลย เอาละครับมาฮะสวิงอาร์มด้านขวาครับต้องบอกว่าไร้ริ้วรอยนะครับจานเบรกด้านหลังขนาดใหญ่ครับเป็นร่องเพียงเล็กน้อยเท่านั้นครับขอบรถด้านหลังครับคันนี้ไม่มีถลอกไม่มีดุ้งครับยางหลังคันนี้เบิกใหม่ครับสภาพ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ครับมาฮะไฟท้ายเดิมสวยครับศูนย์ตรงไม่มีบิดเบี้ยวรถคันนี้ไม่เคยมีอุบัติเหตุใดๆทั้งสิ้นแน่นอนนะครับมาฝั่งซ้ายครับ นี่ฮะชุดโซ่เตอร์เดิมติดรถจากศูนย์สวิงอาร์มฝั่งซ้ายสวยสติ๊กเกอร์ warning อยู่ครบนะฮะแข้งเครื่องด้านซ้ายครับมาดูครับไม่มีรอยล้มและก็ล้มแปะพักเท้าเดิมนะครับยางเต็มๆครับคันเกียร์ไม่คดไม่งอครับมาดูนี่ครับฝาวาล์วสวยไม่มีรั่วซึมนะครับครีบเครื่องสวยสีเดิมสีไม่มีผุพอง crash bar สวยครับไร้ริ้วรอยครับหน้าเครื่องฝั่งซ้ายมาดูครับ ห้าหมื่น กิโลเมตรแท้ยังสวยยังใสอย่างนี้ครับนี่ฮะกระบอกโช้คด้านล่างครับไม่มีรอยหินรอยล้มมาสไลด์เลยเอาละครับอันนี้เราเปิดราคาครับเบาๆครับอันนี้ครับมาฮะเพียง เจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นครับดาวน์เริ่มต้นเพียง สามพันหกร้อยเก้าสิบ บาทฟรีค่าจัดไฟแนนซ์ฟรีค่าใช้จ่ายทุกอย่าง ใครหาอยู่สำหรับ Meteor สามห้าศูนย์ Sela คันนี้บอกเลยว่าราคาโคตรเบาถูกที่สุดซื้อเงินสดก็คุ้มรีบมาครับมาเจอกันทันเดอร์ไบค์นนทบุรี